เมนูแกงเห็ดดินครับ อร่อยๆทำกินแบบง่ายๆครับ ใส่ผักติ้วใส่ผักอีตูครับแซ่บอีหลี ก็ลองทำกินครับ มันมี มันจะออกตามฤดูกาลในช่วงเดือนเก้าเดือนสิบนี่แหละครับ อร่อยครับ เห็ดดินครับ วันนี้จะแกงครับ ตามฤดูกาลช่วงเดือนเก้าเดือนสิบ ก็มีฝนก็จะเป็น เนี่ยครับ ก็จะมี เห็ดดินเกิดขึ้นมา แล้วก็จะแกงครับ วันนี้จะแกงเห็ด ยอดครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ วันนี้จะแกงเห็ดดิน เห็ดที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติครับ เดี๋ยวเห็ดมันมีหลายประเภทครับ เห็ดกอ อ่า เห็ด โอ้ อร่อยครับ เห็ดเป็นรวมเห็ด ประเภทเห็ดดินครับ ซื้อมาคุณยายซื้อมาร้อยหนึ่งครับเนี่ย นี่ครับ เป็นเห็ดอ่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปแกงครับ ก็แกงกินอร่อยครับ หรือว่าเราจะทำเก็บไว้กินปีหน้าก็ได้ครับ ใส่ถุงไว้ แต่วันนี้ก็จะแกงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับขั้นตอนการทำ แกงเห็ดดินครับ ที่ใส่ก็ผักติ้วครับ นี่ครับผักติ้ว อร่อยครับ ผักติ้ว ยายตำบักพริกครับ ใส่แต่พริกนี่แหละ กับปลาร้า น้ำปลา ผงชูรส กับผักติ้ว ครับ ใส่ปลาร้า ใส่ตะไคร้ พริก แกงแบบเร่งด่วนครับ จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ
อีตูก็เก็บในสวนเนี่ยครับสวนบ้านอยู่บ้านแบบบ้านเรานี่แหละ เนี่ยครับ ปลูกไว้มันจะหอมมากเลยครับ นี่ครับผักอีตู ไผ่แมงลักครับใส่เยอะๆมันก็จะออกกลิ่นหอม เด็ดออกจนหมดแล้วครับเนี่ย อ่าเอาไปใส่แกง เห็ดดินครับ
น้ำครับนี่นะครับ มันจะออกจากเห็ดยายบอกว่าครับ สุดท้ายก็เอา ใบแมงลักใส่ก็เรียบร้อย อร่อย แจ๋วเลยครับ ใส่แบบนี้เลยครับ <laughs> จำๆเลยครับนี่ครับ แล้วก็คนครับ ชิมได้หรือเปล่าแม่ ยังชิมไม่ได้ครับ ยังไม่สุก คนสักหน่อยเอง นะครับ มันจะออกเปรี้ยวๆผักติ้วครับ ก็ได้การเลย หลังจากนั้นก็ เอาแมงลักผักอีตูลงมาเลยครับ ลงไปเลย นี่ครับ ก็เสร็จครับ หอมอร่อยครับ แค่นี้แหละครับ เมนูทำ แกงเห็ดดินแบบบ้านๆครับ เป็นไงแม่ อร่อย จักหน่อยอาจารย์ให้มันน้ำรสโอ้น้ำมันจะออกมาเนี่ยครับ เสร็จแล้วครับเมนูนี้ครับ แกงเห็ด คุณยายสี ครับ เห็ดดินครับ แบบอร่อยๆครับ เมนูวันนี้ครับ แล้วครับ เมนูแกงเห็ดดินอร่อยๆครับ อย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ แกงเห็ด ดินแบบอร่อยๆครับ ทำง่ายๆครับ ตามฤดูกาลครับ อย่าลืมกดติดตามครับ สวัสดีครับ